ป้านอนไม่ตื่นนะหนูจะกินโจ๊กป้าให้หมดเลยนะ เนอะ เนี่ย ไอ้หนูจะกินโจ๊กป้าให้หมดเลยยังไม่ตื่นส่งไข่ป้ามาหน่อยเด้อ ยังไม่เคยท้องไม่กล้ากินเยอะ เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดกินได้ย่าต้มข้าวใส่ไข่ก็กินได้แล้วเช้า ไข่แดง กินไข่แดงเยอะๆเนี่ยเจาะไข่แดงป๋ามาด้วยแหละ <laughs> อาจารย์ป้าก็ลูกอาเจาะไข่แดงป๋ามาด้วยแหละนะ เอามามาลูก ไม่ต้องเคี้ยวมากด้วยนะ ไม่ต้องเคี้ยวมากด้วยนะ อ้าวอาหลับเลย
อ้าวเก่งจังเลยโอ
อาหลับเลย อร่อยอร่อยดูเนี่ย
้
ฉันไม่กินกล้วยแล้วก็ไม่รู้
<laughs>
เจอโจ๊กก็ติดใจแต่เด็กมันเบื่อง่าย
อืม
ก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆโจ๊กเบื่อก็อะไรมั่งอะไรหลายๆอย่าง
อืม